ใช่ตังไม่ไกลพ่อผมมาครอบครัวต้องดูแล อันลูกเมียก็ยังไงนะลูกเมียงาแปดคนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี อ๋อ อ่าได้ลาวแล้วแต่เดินตามลูกเมียมาเจอ ฮันเลยว่าลูกเมียแปดคนแต่ลูกผมมันทำไม อ๋อ อันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้นลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่เข้าใจเรา ไม่ลูกวาง ผมนุกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้วแล้วก่อนออกมาแล้วอ๋อ แหลมได้ต้อยกับกับรถเครื่องนี้กู มันแหลมได้จนไงคนตามหางนี้กู ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้เหมือนฮะว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย ไม่ได้หลาว ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน เออไอ้ดาวว่าป้อนป้อนนะ เขาว่าเออไอ้ป้อนหรือรถตอนแรกผมเป็นคนป้อนรถเหรอพี่น้อง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอยโรผมเกิดมาตั้งอายุปนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถหันกันก่อนแต่ก็ได้ยึดลบอะไร เราผมไม่ป้อนนั่นแหละ โอ้ นึกว่าตื้อแท็กซี่ไม่ แต่เจอรถเจอรถครับ แม่ยายซื้อให้ แม่ยายครับแม่ยายซื้อให้แม่ยายแข็งนะแม่ยายเขาซื้อเราได้ลูกเคยอ้าวเราโยแม่ยายรักนะ ลูกเคยแกซ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายอัน ลูกเคยซ้ำคนลูกเจ้าแกซ้ำเจ้าเลยไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวแต่แต่เมียผม แต่ลูกเคยอันซ้ำคน เฮ้ย เฮ้ย หันซอยอันกูแหลมนักกันเว้ย มานักไหมไม่ใช่ขึ้นปลอมันตีซ้ำคนเดียวลูกเคยกันนี่เออ มันก็ไปตรงนักร้องครับครับครับได้ครับได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน แกดีอันแม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆจอพี่ตายรอดผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเส้นทางอัน โดนใจให้ไปลุ่มบุรทานลงในคลองดู ผมไปดีไหมวะ ควันแรกกันแล้วแล้วผมเจียวเจียวเจียวนั่นนี่ มึงก็อยากกล้าแรงดิ ควันแรกกันแล้วนะ มึงกลับไปเร็วๆตายอย่าช้าละ นี่จอจมเปลืองมันเพอดิ อย่าเปลืองมันเพื่อว่ารถกูเกลืองไม่ใช่ติดนี่ มาก็ผมจอดเจ๊ๆกับเปลืองมันจอยมันรัว อ๋อ ไม่ตัดเครื่องงำกินมันเหมือนกันแหละนี่ว่ารัวเต็มจานแล้วนี่ เนี่ยแต่ใครเอายารูปมาต้มน้ำติดแล้วแหละอ๋อ ไม่อุดเจ้าเบียร์ไหนมาอุดล่ะ ตั้งมันกี่บาทอะอุดเนอะมาที่ทำเรื่องไหม หาเวน่า ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับรถเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับรถแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว แน่ๆไปลงดอกแจตีดิโอ้ เดี๋ยวมึงกลับมาเองเจ้อเออลืม ไม่ปัจจัยดอกแจรถมึงไม่ดอกแจไม่จ่ายกับผมการอาชีพไม่เรียนใส่อาชีพไม่เรียนต่อใจตรงนี้อ๋อ ต่อใจตรงอะไรทำงานเลยไปจ้ะทำกับเด็กรับรถก่อนรับรถก่อน ในผู้โดยสารมาแน่แล้ว บ้ากันจริงอะไรแล้ว ยืนอยู่ล่างมึงงั้นหัวรอด เออลืมแล้วพอแล้วผมมาจริงแล้ว ใช่แล้วผมมาพอแล้ว ฮันวันนี้คนแก่คนหนึ่งใจผมไปตรงที่บ้านแก บอกผมหันหัวรถถึงผมไม่เห็นแกก็เลยผมไปพอน ไปถึงบ้านแล้วแกตัวไอ้ลงมารับ ผมว่าให้แกเดินมาบ้านผมแต่ผมก็ลงไปตรงบ้านแก บ้านแกอยู่น้อยถึงก่อนบ้านผมอ๋อ แล้วผมกำแล้วเมียแม่ไปตรงกับผมไม่พอเต้ามารับก็ยังไงแล้วอย่าอืม เฮ้ยนายพอเต้ามารับอ๋ออย่าเราได้กับพอเต้านานแล้วนี่ แม่เต้ามึงละแม่เต้าผู้ของเจ้าอ๋อ ไอ้จงเอากันเพื่อตั้งเรื่นละไม่นกกี่ตายหลังที่แม่ยายไปได้กับผมอ๋อ เปรตกันกูแหละ บาดหลวก ไปเดินทางเออไปได้ ขึ้นนะนะมาขึ้นนะ ปลอดภัยนะเออไม่ไม่ไปกับผมไม่ต้องกลัว เชิญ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  ลาก่อนพี่น้องเออปลามไปมาแล้ว ให้โชคดีและบารมีปอตันไกลคุ้มครองน้องเออ ให้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไป นักร้องเรามาท่าน นักร้องเลื่อนลงแล้ว ไอ้เจ๊งมาเลยนักร้องปลาลงแล้วเลย
แต่เปียกมีเมียหลวงไหมอะคะ เมียหลวงตายแล้วครับ